ทรงฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรม สภาพอันร่มรื่นของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ในยามนี้ คงทำให้นึกภาพไม่ออกว่า พื้นที่ แปดพันห้าร้อย ไร่แห่งนี้ในอดีต เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมจากการถูกบุกรุกทำลายและไฟป่า พื้นดินถูกชะล้างกลายเป็นดินดานและกรวด การฟื้นคืนของพันไม้และระบบนิเวศในพื้นที่ป่าต้นน้ำแห่งนี้ จึงเป็นหนึ่งในความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมให้กลับฟื้นคืนชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะป่าต้นน้ำลำธารในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ด้วยความเข้าพระราชหฤทัยในธรรมชาติของดินและน้ำเป็นอย่างดี พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อเป็นต้นทุนในการปลูกและฟื้นฟูป่า อย่างเช่นในพื้นที่ที่มีลำธารหรือร่องน้ำอยู่แล้วทรงมุ่งเน้นการบริหารจัดการน้ำนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด
น้ำที่ไหลลงไปจาก เราต้องกัด ต้องกัดเป็นเป็น terrace เป็น terrace น้ำนั่นจะทำให้ที่ดินที่เลวจะกลายเป็นที่ดินที่ดี
พระองค์ได้พระราชทานแนวทางในการสร้างความชุ่มชื้นแก่พื้นดิน ด้วยการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นหรือเช็คแดม ซึ่งเป็นฝายขนาดเล็ก ที่สร้างด้วยวัสดุหาง่ายราคาถูกในท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อปิดกั้นร่องน้ำหรือลำน้ำเป็นระยะระยะในฤดูยามน้ำหลาก ฝายนี้จะชะลอความแรงของน้ำไม่ให้ไหลทิ้งไปหมด พร้อมกับกั้นตะกอนดินไม่ให้ไหลลงไปสร้างความตื้นเขินให้แอ่งน้ำเบื้องล่าง ในเวลาเดียวกันก็จะเก็บกักน้ำให้ค่อยๆซึมเข้าไปในดิน ทำให้ความชุ่มชื้นขยายแผ่กว้างออกไปสองข้างของร่องน้ำ พันไม้ตามแนวน้ำก็จะค่อยๆเขียวชอุ่มเติบโตขึ้นตามลำดับ และเมื่อป่ามีความชุ่มชื้นก็สามารถเป็นแนวกันไฟป่าที่ทรงเรียกว่าป่าเปียก ใช้ป้องกันไฟป่าไปพร้อมๆกันด้วย พระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยถึงวิธีการปลูกและชนิดของพันไม้ต่างๆ อย่างเช่น ทรงมีพระราชดำริให้ปลูกไม้คลุมตามร่องน้ำ จากนั้นให้ปลูกกระจายปะปนกันไป ลักษณะพันไม้ให้ยึดหลักเป็นไม้ชนิดเดิมในพื้นที่ ไม้โตเร็ว พันไม้ที่ไม่ทิ้งใบ ไม้ยืนต้นที่ทรงพุ่มสูง โดยทั้งหมดจะสร้างกระบวนการกั้นความชื้นให้ระเหยกลับไปในอากาศในอัตราที่ต่ำที่สุด
ก็เหมือนหลักของฝนอ่ะ
เป็นความชื้นในบรรยากาศความชื้นในป่า
คือว่าหมายความว่าไอ้ใบมันมันเย็น ด้านบนมันร้อน ใบที่ถูกแดด ด้านบนมันร้อน ด้านล่างมันเย็นกลั่นตัว มันก็มากระทบ มันก็กลั่นตัวลงไปใหม่
ในกรณีป่าเสื่อมโทรมบนเนินเขาและขาดแคลนน้ำให้สร้างฝายต้นน้ำโดยใช้เครื่องสูบน้ำระบบกาลักน้ำ สูบน้ำขึ้นไปเพื่อให้มีน้ำสำหรับหล่อเลี้ยงการปลูกป่าบนพื้นที่ส่วนบนสุดก่อน เมื่อป่าส่วนบนฟื้นตัวแล้วก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้พื้นที่ป่าส่วนล่างเรื่อยลงมาตามลำดับ แนวพระราชดำริในการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมด้วยการสร้างระบบวงจรน้ำกับป่าในลักษณะฝายชะลอความชุ่มชื้นและระบบป่าเปียก ได้บังเกิดผลสัมฤทธิ์ในพื้นที่ป่าไม้ของประเทศ เป็นกลยุทธ์ต้นแบบให้หน่วยงานภาครัฐและราษฎรใช้ฟื้นฟูป่าของแผ่นดินให้คงความอุดมสมบูรณ์สืบไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ต่อผืนแผ่นดินไทยไปตราบนานเท่านาน